เออ Happy birthday to you
เอาดับไฟดับไฟ
Happy birthday อ่ะอ่ะดับไฟหน่อยครับเยลีอ่ะ
เข้ามาลูกเข้ามา
อ้าว
เอาน้องอัดไปแล้วเหรอกลับไปแล้วเหรอ
โอ้อ้าว
เอ๊ะ
อ่า
มาเลยค่ะ
พี่โอระวังแก้วด้วยท่าน
ครับผม ยาน ยาน Birthday to you Happy birthday to you Happy birthday to you
เร็วเอาลงลง
เฮ้ยเฮ้ยพัดลมตรงไหนอ่ะ
ฮะ
นี่
โน่น
ปิดพัดลมก่อนเนาะ
ปู ปูรับผิดชอบ
อ่าเดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นเจ้าของงานใจเย็น
ดีใจดีใจ
อ่า ใจเย็น เดี๋ยวเจนเอาไฟเปิดเปิดมือถือเอาไฟส่องมาทางนี้หน่อยไฟไฟไฟมือถือ
เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
ไฟมือถือส่องมา พอเดี๋ยวเอออ่า
นะร้องเพลงก่อนร้องเพลง
Day to you Happy birthday เอาตบมือ Day to you
โยกหัวเลย
Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
Happy birthday
ขอบคุณ
Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
เต้นด้วยจีเต้นด้วย เต้นด้วยเต้นก่อนเต้นก่อนเต้น
Happy
Happy birthday to you อ่ะเต้ย
อ่าน้องเป่าน้องเป่า
อ่ะเป่าเลยเป่าโอ้โหเอาเลยเอาอีกเอาอีก
ฟังอีก
เอาอีกทีอุ้ย
เอา อีกเอาอีก
อีกทีอีกที
เอาเป่าเป่าเป่าเอาเอา
อีกทีอีกทีเออเอ
เอา
อขอบคุณค่ะด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับด้วย
เอาขอบคุณครับขอบคุณครับ ขอบคุณกัน เย้เอาขอบคุณยาย เอาน้องจะไปดึงเค้กอะไรยัง
โอ้ย
เออ
ถ่ายรูปแล้วเหรอ ถ่ายรูปก่อน
ถ่ายวิดีโอ ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายภาพนิ่ง
อ๋อ
ครับผมก่อน
เอ๊ะขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ
เฮ้ยเฮ้ยดูดูดูลุงอัดลุงอัดดูถ่ายแม่ดูดู
ขอบคุณครับ เออนู่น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 แว่นนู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 ่นเห็นไหมดูพ่ออ่านไหม
อ่า
อ่าน
อ่านี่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 อ่ะ
ไหนขอบคุณยัง ขอบคุณยัง
อ่ะนี่อ่ะนี่อ่ะนี่นี่เหรอ
ก็เอาข้างใน
ป้ารอขอบคุณมากเลย
เอาแก้วมาให้
อืมป้ารอเนี่ยนะ
ยายลอกกับตาดีมน้ำนั่นหน่อย
อ่ะ อ่ะ
อันเนี้ยอันนี้เฉยเลยอ่ะ
อ่ะ
น้องนัทขอบคุณมากนะครับขอบคุณน้องแนนนะขอบคุณตาทิมนะ
เออ เอ๊ะเอ๊ะอ๋ออ๋ออ๋อ อ๋อเท่มากอา
เอ อสุขสันต์วันเกิดน้อย่จีพอดีเลยนะ
อ๋อ
pocket อยู่ข้างหลังเลย
เอากินแล้วไปวางเหรอนะฮะ
นั่น อ่าอ่า
โอ้ย อันนั้นไม่ได้อันนั้นไม่ได้อันนั้นเสียไม่ได้
อ่า อ่าอ่าขอบคุณคุณยายก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณ อ่าขอบคุณพี่นัทอ่าขอบคุณครับก่อน ขอบคุณครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่แนน ขอบคุณครับ ขอบคุณอาขอบคุณตาทิพย์ขอบคุณครับ มองหน้าด้วย มองหน้าด้วยขอบคุณครับ
เอาแจกแจกอ่ะไปให้แม่เจนเนี่ยไปให้แม่เจน
อ่าไปอาแจกอ่าไปแจกไป
อ่ะ
อ่าแจกตาทิพย์กันอ่า
อ่ะไปให้แม่เจน
แจกอ่าแจกใครแจกใคร
แจกใครแจกใคร
ให้แม่เจหนุน อ่ะให้ใครก่อนให้ใครก่อน
แจกใคร อ่าให้ใคร
ยายระวังมันเหยียบเค้กให้ใครก่อนให้ใครก่อน
ให้ใครให้ใครก่อนโอ้สงสัยตรงสงสัยตรงนั้น
หาเจียวแขกเลย
เอาไหนเอาไหน เอาอันไหนอะน้องเอาอันไหน?